นะฮะเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นชุด สั่งทำนะครับ เพาะต้นอ่อนทานตะวันนะครับ4ชั้นนะครับ ใส่ถาดเพาะทานตะวันได้นะครับถึง3ถาด นะฮะ ครับ ครับก็ โอเคนะครับท่านใดสนใจสั่งประกอบก็ขอเชิญครับแข็งแรงทนทานนะครับ ผลิตจากท่อ PVC หนาพิเศษนะฮะ ทนแดดทนฝนทนผุ20 ปีสบายๆนะครับสวัสดีครับ